สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไก่ 888 วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลข ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไก่ 888 นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ จะมีแนวทางของตัวเลข 2 ตัวล่างนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ ได้นำเสนอตัวเลข 2 ตัวล่างในชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม 20 หางนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ จะนำมาตัดตัวเลขนะคะ จาก 20 หางนะคะ ทางช่องของเรานะคะ จะตัดให้เหลือเพียง 8 หางนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวเลขของ 2 ตัวล่างในชุดเต็ม 20 หางกันก่อนนะคะ 2 ตัวล่างในชุดเต็ม 20 หางนะคะ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะคะ จะเป็นการนำตัวเลขในหลัก 10 นะคะ ที่ชนกัน 2 สูตรนะคะ และตัวเลขจากหลักหน่วยที่ชนกัน 2 สูตรนะคะ นำมาจับวินเป็นตัวเลข 2 ตัวล่างนะคะ ก็จะได้ตัวเลขดังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ต่อมานะคะ ทางช่องจะตัดให้เหลือเพียงแค่ 8 หางนะคะ เรามาชมตัวเลข 2 ตัวล่างในชุดตัด 8 หางนะคะ มาชมไปพร้อมๆกันนะคะ 2 ตัวล่างชุดตัดประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 มีตัวเลขดังนี้นะคะ 17 18 27 28 47 48 67 68 ทั้งหมด 8 หางนะคะ เรามาย้ำและทบทวนตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเลข 2 ตัวล่างชุดตัดประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 มีตัวเลขดังนี้นะคะ 17 18 27 28 47 48 67 68 นะคะ ทางช่องขอฝากแนวทางของตัวเลข 2 ตัวล่างในชุดตัดนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะนำไปพิจารณาคัดเลือกตัวเลข 2 ตัวล่างนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชคนะคะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทางช่องมีความหวังนะคะว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ จะมีโชคกับตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ ทางช่องขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ กับตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ และสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบตัวเลขเหมือนเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ไก่ 888 กันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะของคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และจะได้รับชมแนวทางของตัวเลขนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ ในการนำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ทางช่องต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้เรานะคะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ในการชื่นชอบตัวเลขนะคะ ขอให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนานๆนะคะ ในคลิปหน้านะคะ มาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ